สวัสดีค่ะ มาพบกับจี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จี๊ดจะมาแนะนำรถนะคะ Nissan Single Cab นะคะ รุ่น S ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะ แล้วก็วันนี้ที่พี่จี๊ดจะมาบอกนะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับลูกค้านะคะ ก็คือซื้อตอนนี้นะคะ ได้ตัวรถเงินดาวน์นะคะ ใช้แค่เพียง 0 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็สามารถผ่อนได้ค่างวดเดือนละ 8,600 บาทเท่านั้นนะคะ ยาวถึง 84 งวดค่ะ เดี๋ยวมาพบกับตัวรถกันค่ะ มาดูนะคะที่กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ พร้อมโลโก้สีเงินนะคะ มาดูด้านข้างนะคะ อันนี้จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ สามารถส่องสว่างได้ไกลนะคะ แล้วก็มีความชัดเจน ส่วนล้ออันนี้นะคะ จะเป็นล้อกระทะที่เหมาะกับการบรรทุกหนักแน่นอนค่ะ อยู่ที่ขอบ 16 นิ้วนะคะ ยาง 265 ค่ะ มาพบกับดูตัวที่จับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แต่ที่สำคัญเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ พี่จี๊ดจะบอกว่ายี่ห้ออื่นไม่มีค่ะ ตัวเหยียบข้างตรงนี้นะคะตรงข้างกระบะตัวนี้นะคะ ลูกค้านะคะจะสามารถขึ้นลงกระบะตรงนี้นะคะ ได้ง่ายนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปขึ้นที่หลังกระบะ มีเจ้าเดียวนะคะ มาดูที่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เราก็จะมีให้ตะขอเนี่ย5อันเนี่ยนะคะ ก็สามารถรัดของได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาดูที่ liner ตัวนี้ค่ะ จริงๆ liner มาจากโรงงานไม่มีค่ะ รถคันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดจัดให้ได้ค่ะ มาดูที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้จะเป็นฝาตัวท้ายนะคะ ที่รับน้ำหนักในการบรรทุกได้ดีนะคะ รวมถึงตัวนี้ไม่มีกันชนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อกับพี่จี๊ด พี่จี๊ดขายดีจัดให้ค่ะ มาดูนะคะด้านตัวภายในกันบ้าง เดี๋ยวไปชมมาพบกับภายในบ้างนะคะ รุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยนะคะ แบบเก๋งเลยจับกระชับมือนะคะ แล้วก็ control รถได้ง่าย ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นวิทยุนะคะ เต็มจอแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบเครื่องเสียงที่สามารถเล่นรองรับพวกวิทยุแล้วก็บลูทูธได้นะคะ ส่วนที่ตัวรถตัวนี้จะไม่มีฟิล์มนะคะ แต่พี่จี๊ดจะติดฟิล์มให้ได้นะคะ ก่อนออกรถแน่นอน และรวมถึงกล้องบันทึกการขับขี่ อันนี้นะคะไม่มีมาแต่พี่จี๊ดก็จัดให้ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปพบโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ โอเคค่ะ ได้ชมตัวรถไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดบอกโปรโมชั่นพิเศษอีกรอบนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกรถกับพี่จี๊ดขายดีนะคะ ตอนนี้ใช้เงินดาวน์เพียง0 บาทเท่านั้นค่ะ และผ่อนเพียงไม่ได้เยอะเลยค่ะ 8,600 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์โทรของพี่จี๊ดได้เลย 0954579559 นะคะ หรือถ้าลูกค้าสนใจในรุ่นไหนของนิสสันนะคะ สามารถไปดูคลิปอื่นๆได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ